ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ อ่ะขอเสียงให้น้องต้นอีกทีได้ไหมคะ
ระวังนะ
เออนะคะเสียงดังมากนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ คนนี้น่ารักมากเลยครับคนที่นี่
ทำอะไรก็กรี๊ดไปหมดเลยถอดแว่นยังกรี๊ดเลย
ฮะ เราจ้างเขามาจ้าง จ้างเขามาทั้งนั้นนะ
อ๋อเหรออุ้ยถอดแว่นกรี๊ดใหญ่เลยนะคะ
ไม่ได้จ้างด้วยเงินจ้างด้วยใจจ้างด้วยใจ
อ๋อ เห็นไหม นี่นะ
น่ารักมากมีหัวถือไฟฟงไฟไฟด้วยนะ
นี่ เรามีไฟด้วยมีป้ายมาเรียบร้อยนะคะน้องน้องเหนื่อยไหมคะ
ใช่ครับ พอเหนื่อยมาก็หายเหนื่อยแล้วพี่วันนี้สบาย
นี่เห็นไหมหายเหนื่อยมากันเยอะมาก
ใช่ครับเพราะปกตินึกว่าจะนึกว่าจะหลอมแหลมกว่านี้
นี่ตอนแรกมานึกว่าผิดงานนะคะถึงอุ้ยคนเยอะมากเลย
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันก็เออไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
เยอะเยอะ นะคนเยอะเหมือนกัน ใช่อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าปกติน้องต้นชอบช้อปปิ้งไหม
ครับ ก็ถ้าเกิดมีเวลาก็จะเดินช็อปนะครับเพราะว่า
นี่ ชอบช็อปอะไรเป็นพิเศษปกติแล้วฟังไว้นะคะฟังไว้นะคะ
เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าปกติครับเป็นตาอะไรอย่างเงี้ยครับชอบใส่
นี่นะคะชอบใส่แว่นนะคะค่ะชอบช้อปปิ้งแว่นตาเสื้อผ้านะคะและที่นี่ก็คือมาครั้งแรกเหมือนกันยังไม่เคยมาเดินเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เออนะคะหลังจากเดี๋ยวร้องเพลงเสร็จแล้วจะเดินกันไหม
หลังจากที่เดินเดินเข้ามานะก็สังเกตว่ายังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะ
ค่ะ
<laughs> ทาสียังไม่แห้งเลยนะครับก็
ค่ะ
หลายๆหลายๆบูธก็เป็นบูธที่ใหม่มีลดสินค้าเซลล์อะไรแล้วก็
ใช่ ใช่
ก็ดูน่าสนใจ
ก็ลองเดินดูนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเข้าถึงเรื่องของต้นบ้างดีกว่าเนาะมีผลงานอะไรบ้างคะฝากให้กับแฟนๆที่มารอกันตั้งแต่เช้ากันแล้วนะคะ
ครับผม ขอบคุณนะครับทุกคนที่ที่มารอนะครับไม่รู้ว่าใครมารอกันบ้างแต่ว่า
นี่มาถามให้นะคะเมื่อกี้ยืนอยู่ด้านหลังพี่คะน้องต้นจะร้องกี่โมงคะ
อ๋อก็
เอออย่างนี้เลยอ๋อพี่คะใจเย็นๆ no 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 คน
เขามาจากกรุงเทพหรือเปล่าครับ นะ มาจากกรุงเทพหรือเปล่าครับผมว่ากลัวกลัวเบี้ยวอะไรอย่างงี้
นี่ ใช่ไหมมีใครมาจากกรุงเทพบ้างคะโอ้ยมีอยู่นะ
นี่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 รักกันจริงครับผมโอ้โหนี่ครับแฟนพันธุ์แท้ครับ
เลย
Extreme Army อัลบั้มแรกครับ
นี่ เออ
นะ โอ้โห
อะไรนะ
บอกโจ้ด้วยบอกโจ้ฝากบอกโจ้พี่ชอบ
บอกเลยนะเอ๊ะ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยฝากบอกโจ้แต่ให้น้องต้นเซ็นเลย
ได้ครับเดี๋ยวจะฝากบอกพี่โจ้ให้เลยครับโอเคครับก็ ถือว่านี่เป็นอัลบั้มแรกครับแต่ว่าเพลงที่มาร้องเป็นเพลงอ่าคนที่ร้องให้เธอก็จะเป็นเพลงละครนะครับเศรษฐีข้างเคียงนะครับแต่ว่ายังไม่ออกผลงานล่าสุดก็จะเป็นนี่เลยนะฮะระเบิดเถิดเทิงแล้วกัน่นะครับเป็นซิทคอมครับ
เออ อ๋อ ค่ะ นี่ นี นี่นะคะเป็น
ช่องห้าว่างๆก็ดูกันได้ครับใครเครียดครับรับรองฮาแน่นอนครับ
ใช่ไหมมีคนบอกอะไรคนว่าฮามาก
ฮามากครับเพราะว่าขนาดต้นเล่นเองก็ยังรู้สึกว่าฮาจริงๆเพราะแบบบางทีเราขำหลุดหลุดขำออกมาเลยในในเฟรมเลยนะครับก็แต่ละคนยังไม่ได้ดูไปดูซะขำจริงๆขำจริงๆนะครับ
ฮามาก นี่ใช่ไหมโอ้โห ไหนมีใครดูบ้างหรือยังคะ เออ
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
เห็นไหม
นอกจากซิทคอมแล้วตอนนี้ก็ยังจะมีละครเวทีครับสดๆเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่กรุงเทพนะครับใกล้ๆกันใครว่างๆไปดูได้นะเรื่อง The Legend of เล่ขายฝันเฉลียง
ค่ะ เออ อ่าเรื่อง อะไร
The Musical ครับ
เออ
สำเนียงอาจจะไม่ค่อยดีเล่ขายฝันนั่นแหละไปดูกันนะครับ
ค่ะอ่ะเรื่องเรื่องอะไรนะคะเรื่องอะไรได้ยินไหมเรื่องอะไร
นี่ครับนี่มีเสื้อเสื้อมีแบบว่าใส่มาโปรโมทด้วยนะครับเสื้อแฟนคลับ
นี่นี่ นี่นี่ นี่
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
นะคะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวนะคะรบกวนค่ะน้องต้นช่วยเซ็นนะคะด้านหลังให้นิดนึงแล้วกันนี่เซ็นมาสองละ
ครับ โอ้มี หลายคนมาแล้วนะเนี่ย
ค่ะใช่แล้วค่ะอ่านะคะช่วยเซ็นให้นิดนึงค่ะ
เรามาทั้งทีเซ็นตรงไหนดีครับเซ็นตรงไหนดีฮะ
เซ็นตรงไหนดีคะตรงไหนดี นี่ตรงกลางตรงกลางเขาบอกตรงกลาง
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เล็กๆก็ได้ใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่สำคัญใช่ไหมครับ
เออนะเออ เออ นี่ นี่ เห็นไหม เต็มไหมเต็มไหมเห็นชัดไหมเยี่ยมมากเขาบอกว่าเยี่ยมมากค่ะน้องต้นนะคะนี่เป็นไงล่ะนะคะ
อ่าครับผม
เห็นชัดเจนมากเลยทีเดียวนะคะ อ๋อช่วยช่วยมองกล้อง
เขาบอกให้เซ็นแล้วมองกล้องด้วยนะฮะ
เสร็จแล้วมองกล้องด้วย อะไรนะ อ๋อนะคะ
เอฟ สี่ ด้วยฝากบอกพี่โจ้บอกว่าฝากบอกพี่โจ้ฮะ
ไม่ใช่ นี่นะอ่าเขียน
ถ้าบอกให้เขียน เอ เอฟ สี่ ด้วย ได้ครับครับอ่าพี่อยากได้อะไรผมจัดให้นะทุกอย่างนะวันนี้
อะไรตามตามใจตามใจตามใจ เออจัดให้เรียบร้อยอ่ะขอแจกให้กับน้องต้นนี่ค่ะ
ตามใจอยู่แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณ มากค่ะขอบคุณค่ะนะคะเอาละค่ะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะเรายังคงมีกิจกรรมแบบนี้กันต่อค่ะนะคะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นน้องว่านนะคะก็ติดตามกันได้เช่นเดียวกันค่ะตอนห้าโมงเย็นนะคะแล้วก็รวมไป